สวัสดีครับผมนำเสนอที่ดินทำเลทองนะครับผมติดถนน331นะครับตำบลเขาพระทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นเขต ECC Zone นะครับผม ผังสีม่วงลายนะครับผมแปลงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมมี2โฉนดนะครับมีขนาดเนื้อที่ทั้งหมด131ไร่2งาน68ตารางวานะครับ ติดถนน331นะครับผมแล้วก็ติดถนน331ไปแหลมฉบังนะฮะติดถนนทั้งหมด3ด้านดังนี้นะครับหน้าแปลงนะครับติดถนน331 548 เมตรเลยทีเดียวนะครับมี2โฉนดนะครับผม102ไร่และ29ไร่เศษๆนะครับ เป็นผังสีม่วงลายนะครับผมตามรูปเลยนะครับด้านล่างขวานี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับติดย่านเศรษฐกิจอะไรบ้างนะฮะ ติดนิคมปีทอง1 2และ3นะครับ WA 2ชลบุรีและก็แหลมฉบังนะครับพอร์ตนะฮะแล้วก็ ลายขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับผมมาบเอียงแล้วก็ติดแยกมาบเอียงเขาทรงนะครับ ต่อมานะครับติด WA 2ชลบุรีนะครับผมปีทอง5แล้วก็ WA 3แล้วก็รถจนะบ่อวิน2ด้วยนะครับผม ถัดมานี้นะครับผมติด กับนิคมอุตสาหกรรม WA 36นะครับ WA 4รถจนะบ่อวิน2 WA 1นะครับผมพัฒนากอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับนะครับ ถัดมานิดนึงนะครับเป็น WA บ่อวินนะครับเอาแต่ซิตี้ระยองซิตี้โซนจีนนะรถจนะบ่อวิน1แล้วก็อีสเทิร์นซีบอร์ดและก็รถจนะบ่อวิน2นะครับผมบอกเลยว่าทำเลดีมากๆแปลงนี้นะครับผม สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ QR Code ไลน์และเพจนะครับผมหรือเบอร์โทร 017 2 6 5 9 0 1 7 2 6 5 9 สวัสดีครับ